ครับคลิปนี้จะพาลูกชายมา
ไม่ต้องรีบลูก
ดันเนินอย่างเดียวนะครับเนินแรกคือมณฑป
ค่อยๆโยกไป หมุนไป
วัดยาน ชันมากๆครับเนินนี้สังเกตจากเสียงผมได้เลย บนยอดเนินนี้มณฑปนี้ก็จะเห็น เป็นมณฑป รอยพุทธบาทจำลองนะครับจะมองเห็น บางสะเลมองเห็นบ้านอำเภอมองเห็นพัทยาครับบนยอดเขานี้ วิวสวยมาก ครับเนินที่สองนี้ ก็คือเนิน ก่อนจะไปทางเขาชีจันทร์นะครับที่ออกจาก วิหารเซียนมา ในเนินนี้ในมีตำนานคือพวกผมจะเรียกกันว่า เนินมะพร้าวมันมีตำนานอยู่
ไม่ต้องรอบขาจัดลูกค่อยๆขึ้น
เนินนี้ก็ค่อนข้าง
เรื่อยๆ
ยาวนะครับไม่ชันมากแต่ว่ายาว
เนินนี้มัน ค่อนข้างที่จะยาว
สังเกตจาก ระยะทางก็คือน่าจะประมาณ กิโลหนึ่งครับ ขึ้นเนินเนี่ย ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน
เนินมะพร้าวในตำนาน เบาๆ มันไปนู่นแล้ว มันไม่รอพ่อมันเลย ยอดเนินมะพร้าว เขาชีจันทร์
21 kilometers completed. Remaining distance 0 kilometers. Duration 1 hour 5 minutes 28 seconds. Current speed 11.2 kilometers per hour. Average speed 19.3 kilometers per hour.
สุดแล้วครับ เขาเนินลิง อีกรอบ
เนินนี้ก็จะเป็น เนินลิงนะครับ ตอนนี้คือ
เป็นยอดเขา
ฝั่ง ที่จะลงไปทาง
มันไปฤดูก่อสร้าง
ถนนเส้น331ฝั่งนี้ ก็ชันเหมือนกับฝั่งมาครับแต่ว่า ไม่ยาวเท่า ขามา ตอนนี้คือเป็นขากลับละ ชันเอาเรื่องอยู่เหมือนกันแต่ว่าไม่ยาวมากแค่นั้นเอง สังเกตจาก ยอด ของสะพานลิงครับ ชันค่อนข้าง เอาเรื่องเหมือนกัน
นะ ลิงเนี่ยนี่เนินลิง เนินลิงครับ เห็นแล้วข้างบนมี คาน สะพานลิง แต่ข้าม ยอดตรงนี้ลิงเนี่ยก็ยอดเนินลิง สุดแล้ว สุดยอดเนินลิง ทางลงนะครับ ไปละ
เนินสุดท้ายขากลับครับ เนิน เขาชีจันทร์หรือ ตรงคอฟฟี่ วา331เป็นเนินสุดท้ายละ ออกมาเส้นถนน331ละ ก็ไม่ชันมากครับเนินนี้แต่ไปยาวๆ ครับ ยังไงก็ฝากกด ไลค์กดแชร์กด สั่นกระดิ่งนะครับสำหรับเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณมากครับ